ตีแผ่ค่ายนรกของอาณาจักรสแกมเมอร์ในกัมพูชา เมื่อนี่คือภาพคลิปเหตุการณ์จริงหลังจากสื่อยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ได้เข้าไปทำสารคดีภายในค่ายนรกของกัมพูชาหรือที่เรารู้จักกันในนามอาณาจักรสแกมเมอร์ค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเหยื่อชาวเกาหลีใต้โดยคลิปนี้มียอดวิวสูงกว่าหนึ่งล้านวิวทำให้โลกได้เห็นความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับเหยื่อผ่านเสียงทรมานอันโหยหวนบาดแผลทั่วร่างกายภายในตึกสูงใหม่เอี่ยมสีฟ้าที่ดูภายนอกแทบไม่แตกต่างจากอาคารทั่วไปแต่ภายในกลับถูกออกแบบให้มีระบบความปลอดภัยที่แน่นหนาเหมือนกับคุกใช้กักขังเหยื่อให้ทำงานไปเรื่อยๆหากใครขัดขืนจะถูกทรมานซึ่งสอดคล้องนะฮะกับสำนักข่าวพยอนฮับที่ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เหยื่อที่รอดชีวิตจากค่ายนรกเหล่านี้นะคะว่าการถูกทารุณกรรมอย่างรุนแรงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตามปกติภายในค่ายนรกของแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้บางคนถูกถอดเล็บบางคนถูกทุบตีเรียกได้ว่าแทบจะเป็นเรื่องปกติเลยที่จะมีเหยื่อเสียชีวิตรายวันค่ะแน่นอนนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการตีแผ่ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันสืบเนื่องมาจากกรณีที่มีนักศึกษาชายชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสอง ปีนะคะที่เขาถูกหลอกให้ไปทำงานกับเหล่าแก๊งสแกมเมอร์ก่อนจะกลายเป็นศพเสียชีวิตปริศนาและณวันนี้เวลาผ่านไปกว่าสองเดือนแล้วแต่ทางครอบครัวก็ยังไม่ได้รับร่างของบุตรชายกลับบ้านแต่อย่างใดจนกลายเป็นวิกฤตความร้าวฉานความสัมพันธ์ทางการทูตของสองประเทศระหว่างเกาหลีใต้และกัมพูชาซึ่งเรื่องนี้ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกจะเห็นนะคะว่าแก๊งสแกมเมอร์ไม่ใช่ปัญหาของชาติใดชาติหนึ่งอีกต่อไปแต่กลายเป็นปัญหาระดับโลกที่ทุกๆประเทศต้องร่วมมือกันแก้เพราะหากมองให้ลึกลงไปเหล่าแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้เนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าแก๊งแต่จริงๆพวกมันไม่ใช่แก๊งแต่มันเป็นเครือข่ายอาชญากรข้ามชาติที่มีฐานที่ตั้งกระจายอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกแม้ว่าส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ที่ประเทศกัมพูชาก็ตามค่ะมีแรงงานนับแสนชีวิตมีเงินทุนหมุนเวียนมากกว่าหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีมีคนทำงานในตำแหน่งหน้าที่ที่แตกต่างกันคล้ายๆอยู่ในอาณาจักรเดียวกันจนเราไม่อาจเรียกมันว่าแก๊งได้อีกต่อไปแต่ต้องใช้คำว่าระบบเศรษฐกิจที่เรียกว่า scam economy นั่นเองค่ะหรือระบบเศรษฐกิจสีเทาที่เติบโตและมีรายได้จากการหลอกลวงคนทั่วโลกคำถามสำคัญก็คือว่าระบบเศรษฐกิจสีเทาที่ว่าเนี่ยมันหมุนวนรอบตัวเราอยู่ใต้ดินซึ่งเราไม่รู้เลยค่ะว่ามันจะมาเกิดกับคนใกล้ตัวเราเมื่อไหร่มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวพวกเราอีกต่อไปคำถามคือเรารู้ว่าพวกมันมีอยู่แต่ทำไมไม่ว่าประเทศไหนก็จัดการพวกมันไม่ได้คำตอบก็คือว่าตราบใดที่ยังมีกลไกที่เรียกว่าการคอร์รัปชันยังไงล่ะคะถ้ายังมีข้าราชการที่รับเงินจากพวกนี้ยังมีเหล่านักการเมืองที่รับเงินทุนสีเทาแลกกับการปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปากเพื่อปล่อยให้พวกมันเดินทางผ่านประเทศใช้ประเทศเป็นที่ตั้งหรือเข้ามาหลอกลวงเอาคนเข้าไปเป็นแรงงานทำให้ธุรกิจพวกมันยังคงหมุนเวียนต่อไปได้ระบบโครงสร้างทางธุรกิจแบบนี้เนี่ยโอบอกเลยนะคะว่าแทบจะไม่แตกต่างจากสิ่งที่เรียกว่าสตาร์ทอัพแล้วแต่ต่างกันตรงที่ว่ารายได้ระดับหมื่นล้านมหาศาลที่มันหาได้ต่อปีเนี่ยมันไม่ได้มาจากธุรกิจบนดินแต่มันมาจากการหลอกลวงคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวเกาหลีใต้กลายเป็นเป้าหมายใหม่ของเหล่าแก๊งสแกมเมอร์เพิ่มมากขึ้นค่ะโดยช่วงปี สองพั พันยี่สิบสอง นะคะมีข้อมูลมาจากกระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้เผยนะคะว่ามีเพียงแค่ แปดสิบเอ็ด คดีเท่านั้น แต่ผ่านไปเพียงแค่ สาม ปีนะฮะปี สองพันยี่สิบห้า ในครึ่งปีแรกนะพบว่าคดีลักษณะแบบนี้เนี่ยเพิ่มเป็น สามร้อย กว่าคดีแล้วค่ะ ซึ่งคำถามสำคัญก็คือว่าทำไมชาวเกาหลีใต้ถึงกลายเป็นเป้าหมายใหม่ของเหล่าแก๊งสแกมเมอร์เนาะจากข้อมูลเนี่ยพบแบบนี้นะคะคือคนเกาหลีใต้เนี่ยเป็นคนที่มีกำลังซื้อสูง แล้วก็สนใจในเรื่องของการลงทุนรายบุคคล รวมถึงตลาดของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยโต ซึ่งทำให้ไปเข้าทางกับชาวสแกมเมอร์เลยเพราะว่ามันเนี่ยก็ใช้ลักษณะการหลอกแบบ romance scam ไงหลอกให้รักจากนั้นก็ชักชวนลงทุนต่อได้ง่ายค่ะสองนะคะในส่วนของเศรษฐกิจหนี้ครัวเรือนกดดันคนรุ่นใหม่ให้อยากรวยเร็ว อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น พอเห็นประกาศจากเหล่านายหน้ามาบอกว่ามีงานดีเงินดีออกตั๋วเครื่องบินให้ฟรีพร้อมที่พักไปทำงานที่กัมพูชาเนี่ยเด็กหนุ่มหลายคนสนใจนะฮะเพราะว่าอาจจะขาดในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการด้วย สุดท้ายก็ถูกหลอกไปแต่หารู้ไหมว่าไอ้ตั๋วเครื่องบินที่ว่ามีแค่ตั๋วไปไม่มีตั๋วกลับ แล้วก็ยังไม่นับรวมนะคะคนเกาหลีใต้เองที่ไปทำงานอยู่กับแก๊งสแกมเมอร์ด้วยความเต็มใจ คนเหล่านี้แหละค่ะที่เป็นประตูบานแรกเลยที่ช่วยพูดทั้งเรื่องของสคริปต์การพูดคุยภาษาเกาหลีที่ยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับพวกมัน ก็ส่งผลให้มีชาวเกาหลีใต้จำนวนมากนะคะตกเป็นเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ เหมือนกรณีล่าสุดไงที่มีการจับกุมชาวเกาหลีถึง หก คนที่มีความเชื่อมโยงกับศูนย์สแกมเมอร์ที่สีหานุวิลค่ะ เพราะงั้นก็ต้องสรุปนะคะว่าไม่ว่าการหลอกลวงจะเกิดขึ้นกี่ยุคกี่สมัยเนี่ยแต่เหล่าอาชญากรชั่วช้าเหล่านี้ยังใช้แก่นแก่นเดิม สาม เรื่องที่คุณต้องจำเลยในการหลอกเหยื่อ หนึ่ง ก็คือความโลภอยากได้เงินเร็ว อยากได้เงินทางลัด สอง คือความรักนะคะเราหลงรักคนผ่านการพูดคุยเพียงไม่กี่ประโยคได้ง่ายๆ และสุดท้ายความรู้เท่าไม่ถึงการ มีคนจำนวนมากนะคะที่แม้จะมีข่าวออกทุกวัน แต่ก็ยังตกเป็นเหยื่อของแก๊งอาชญากรเหล่านี้ได้ด้วยความแบบอารมณ์ชั่ววูบโดยเฉพาะในส่วนของวัยรุ่นแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งถามว่าทั่วโลกรู้เนาะว่าฐานที่ตั้งของเหล่าแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยมันอยู่ในกัมพูชา แต่ทำไมรัฐของประเทศใดก็ปราบปรามไม่ได้ ข้อมูลจาก Amnesty ระบุชัดเจนเลยนะคะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเองเนาะว่ามีข้อมูลที่ชัดเจนที่บ่งบอกถึงสถานที่ตั้งของเหล่าแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยทั่วกัมพูชาได้มากกว่า ห้าสิบ แห่งเนาะซึ่งมันก็มักจะตั้งอยู่ที่แถบๆเมืองชายขอบอย่างเช่นสีหานุวิล ปอยเปต บาเวต หรือแม้แต่พนมเปญเองก็ดีนะคะแต่ทำไมถึงไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้ อันดับแรกก็ต้องบอกก่อนว่ารัฐบาลเขาก็เหมือนจะทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถจะทำได้เพราะนั่นคือเส้นเงินหล่อเลี้ยงใหญ่ของประเทศเขาค่ะคือต้องบอกนะว่ารายได้หลักของประเทศกัมพูชาไม่ได้มาจากธุรกิจคาสิโนเหมือนที่หลายคนเข้าใจนะคะแต่มันคือเงินทุนสีเทาจากอาชญากรข้ามชาติจากเหล่าสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ต่างหากโดยอาศัย connection ตระกูลอำนาจแล้วก็ธุรกิจครอบครัวฮุนเชื่อมโยงทุนเทาหลายแขนงเลยนะฮะฮุยวันอะไรต่างๆอย่างที่เราก็ได้เปิดเผยข้อมูลกันไปนะว่าตระกูลฮุนเนี่ยเขามีความเชื่อมโยงกับธุรกิจมหาศาลภายในกัมพูชาแล้วก็ธุรกิจสีเทาด้วยแน่นอนนะคะว่าสำหรับเมืองสีหานุวิลเนี่ยเขาเคยเป็นฐานที่ตั้งที่จะใช้เป็นเมืองท่องเที่ยวทำเป็นเมืองแบบคาสิโนเป็นพนันออนไลน์แบบถูกกฎหมายไปเลยค่ะแต่หลังจากถูกกดดันอย่างหนักทำให้ปี สอง พันสิบเก้า เนี่ยรัฐบาลก็ต้องเปลี่ยนแผนเนาะแบนในเรื่องของธุรกิจคาสิโนหรือว่าธุรกิจพนันออนไลน์ไปเฉพาะธุรกิจพนันออนไลน์เนาะก็ทำให้สีหนุวิลต้องปรับแผนจะจะกลายเป็นเมืองแห่งคาสิโนธุรกิจพนันออนไลน์กลายเป็นศูนย์สแกมเมอร์เต็มรูปแบบแทนแล้วแน่นอนนะคะว่าเมื่อปรับแผนแบบนี้มันก็มีประโยชน์ที่หล่อเลี้ยงคนภายในเมืองนั้นอยู่เมื่อมีศูนย์สแกมเมอร์เต็มรูปแบบมาตั้งชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้ประโยชน์เจ้าของที่ดินได้รับค่าเช่าเกิดการก่อสร้างเกิดการขนส่งธุรกิจรับเหมาเกิดการสร้างรายได้ในพื้นที่เจ้าหน้าที่รัฐปิดหูปิดตาก็ได้รับเป็นส่วยใช่ไหมคะบางส่วนส่งเข้ารัฐชาวบ้านในพื้นที่ก็มีงานทำถูกไหมและนี่คือเหตุผลเชิงโครงสร้างนะคะว่าทำไมเวลาที่กัมพูชาถูกประเทศอื่นๆกดดันทีว่าเป็นที่ตั้งของสแกมเมอร์หรือคุณน่ะคือประเทศแห่งเหล่าอาชญากรรมข้ามชาติระดับอาเซียนแต่ทำไมเขาถึงแบบไม่สะทกสะท้านจริงๆเขาแคร์สายตาชาวโลกนะคะมันก็เลยเกิดการกวาดล้างจับกุมแบบขอไปทีเป็นครั้งเป็นคราวแต่ไม่เคยสาวถึงตัวการใหญ่ได้สักทีไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้นะฮะจริงๆเขาทำได้แต่เขาไม่อยากจะทำเพราะมันคือท่อน้ำเลี้ยงหลักที่หล่อเลี้ยงคนภายในประเทศและตระกูลฮุนนั่นเองสุดท้ายแล้วเราเห็นปัญหาที่มันใหญ่ขนาดนี้เนาะของอาณาจักรเงินทุนสีเทาที่กลายเป็นระบบเศรษฐกิจที่หมุนเวียนอยู่ใต้ดินรู้ว่ามีแต่ยังจัดการไม่ได้สักทีแล้วจะทำยังไงโอ้บอกเลยนะคะว่าประเทศประเทศเดียวจัดการไม่ได้แต่ต้องอาศัยกลไกความร่วมมือหลายประเทศเข้าด้วยกันจะเป็นระดับอาเซียนหรือระดับเอเชียระดับภูมิภาคเลยก็ได้และรวมไปถึงอย่างที่เกาหลีใต้กำลังจะทำคืออาจต้องมีการอาศัยตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลเพราะไม่งั้นเราไม่สามารถจะต่อกรกับเหล่าแก๊งอาชญากรรมเครือข่ายบิ๊กบิ๊กข้ามชาติเหล่านี้ได้เลยค่ะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้เราจะจับกลุ่มตัวเล็กตัวน้อยไปอ่ะแต่ระบบธุรกิจของเขาก็ยังดำเนินต่อไปได้เพราะสองเสาหลักยังคงอยู่นั่นคือเครือข่ายอำนาจคุ้มกันคอร์รัปชันต่างๆและโครงสร้างของค่ายนรกเหล่านี้ที่ปิดอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งก็ยังคงอยู่ถ้าไม่จับกุมกวาดล้างพร้อมๆกันไม่สามารถที่จะทำลายพวกมันสิ้นซากจากโลกนี้ไปได้เลยค่ะซึ่งแน่นอนเนาะอย่างที่บอกว่ามันต้องอาศัยกลไกความร่วมมือระดับภูมิภาคเลยทีเดียวถึงจะจัดการกับ scam economy ของเหล่าแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้ให้สิ้นซากหมดไปจากโลกนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแต่แน่นอนแหละถ้าเกิดว่าเราปล่อยมันไว้แบบนี้คำถามสำคัญเลยก็คือว่าเราจะยังมีหวังหรือจะมีกลไกใดที่จะใช้หยุดวังวนเศรษฐกิจสีเทานี้ได้จริงหรือเปล่าในอนาคตเพราะว่ามันยิ่งใหญ่ขึ้นทุกวันแบบนี้ฝากไว้ให้คิดกันแล้วกันนะคะเอาล่ะสุดท้ายคือไม่ได้จะพูดให้กลัวเนาะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วแล้วก็จริงๆประเทศไทยเราก็อาจจะอาศัยไหมสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเกาหลีใต้ตอนนี้ให้ความร่วมมือแล้วก็แสดงจุดยืนที่ชัดเจนในการที่จะตีแผ่เนาะว่าประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากเหล่าแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชาเช่นเดียวกันหวังเป็นกรอบความร่วมมือร่วมกับเกาหลีใต้ที่ตอนนี้เขากำลังเอาจริงเอาจังไปเลยทีเดียวดีไหมคุณเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแต่เหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดว่าดูคลิปของเรานะคะอยากติชมคอมเมนต์ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้แล้วโอ้ฝากหน่อยละกันกดหัวใจกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มขึ้นอีกคนด้วยละกันนะคะ